ท่าน รัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวค่ะ ท่านหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ท่านดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย หม่อมหลวงกฤษดาเกษมสันต์ นายกสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทย พี่วันลีและคณะกรรมการการจัดการแข่งขัน สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี แห่งการสถาปนา สาธารณรัฐประชาชนจีน รัฐบาลไทย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับการ ส่งเสริมสนับสนุนร่วมมืออย่างดียิ่ง จาก สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศจีน สมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน กำหนดจัดการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งหญิง เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกระชับมิตรภาพระหว่าง สาธารณรัฐประชาชนจีน และราชอาณาจักรไทย ในวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ สนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานครนี้ค่ะ การจัดการแข่งขันครั้งนี้เกิดจากความจงรักภักดี ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และความคิดริเริ่มของ ท่านหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐ ประชาชนจีนประจำประเทศไทย ดร.สมศักดิ์ ลีสวัสดิ์ตระกูล ประธานคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ตรวจสอบสารต้องห้ามในนักกีฬา และตัวปัทมาค่ะ ต่อมา โครงการนี้ก็ได้รับความกรุณา ความเห็นชอบ การสนับสนุน ความร่วมมือ อย่างแข็งขัน จากทุกหน่วยงานที่ปัทมากล่าวมาเมื่อสักครู่ค่ะ จึงนับเป็นโอกาสสำคัญ ที่ประชาชนชาวไทย จะได้ร่วมใจกัน ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ที่ประชาชนชาวไทย จะได้ร่วมกันเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย อีกทั้งยังจะร่วมกันส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและ ราชอาณาจักรไทยให้แน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ รวมถึงได้ช่วยกันเสริมสร้างศักยภาพด้านกีฬา และวัฒนธรรมของทั้งสองของทั้งสองฝ่ายร่วมกันค่ะ ใน โอกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงรับเชิญเสด็จ ไปทอดพระเนตรการแข่งขัน และทรงมีพระบรมราชานุญาต ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงร่วมการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง ร่วมกับ นักกีฬา ฮอกกี้น้ำแข็งทีมชาติไทยค่ะ จะทรงอยู่ในทีมชาติไทยค่ะ ถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะเรียนว่าพวกเรา คณะกรรมการจัดการแข่งขัน เหล่านักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งที่เข้าร่วมการแข่งขัน ทางสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย สมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทย รวมถึงตัวปัทมาค่ะ ในฐานะกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือ ไอ โอ ซี Member เป็นหนึ่งในผู้ริเริ่ม กิจกรรมนี้ พวกเราทั้งหมดที่ปัทมาเอ่ยชื่อนะคะ มีความรู้สึก ซาบซึ้ง ปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ค่ะ นอกจากนี้ กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งได้รับพระมหากรุณา จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระองค์ทรงรับตำแหน่ง ทูตส่งเสริมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง ประเภทหญิง เป็นทูตของ กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งโลกประเภทหญิง ตามที่สหพันธ์ ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา จึงยังความปลื้มปิติแก่ วงการฮอกกี้น้ำแข็งทั่วโลกค่ะทั่วโลกปลาบปลื้มเป็นอย่างมากค่ะ ท่านหานจื้อเฉียง ตัวปัทมาเอง รวมถึงดอกเตอร์สมศักดิ์ เราทั้งสามรู้สึก พูดว่ารู้สึก ประทับใจพูดว่าขนลุกก็ได้ รู้สึก ว่าตั้งแต่วันที่พวกเราร่วมกันคุย ร่วมกันริเริ่ม ให้เกิด การแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งกระชับมิตรนี้ พวกเรามีความตั้งใจจริงที่ฝันและหวังอยากจะให้เกิดขึ้น เลยเมื่อมาถึงวันนี้ จึงอยากจะขอกราบขอบพระคุณมายัง ท่านรัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทองค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี รวมถึงทีมงานของการกีฬาแห่งประเทศไทย หม่อมหลวงกฤษดาเกษมสันต์คุณแม่วันลี และเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูต ทุกคนเลย ค่ะ โดยเฉพาะ สมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศจีน ที่ตอบรับปัทมาทันที ตั้งแต่ปัทมาโทรศัพท์ไปหา ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เล่าและเสนอถึงกิจกรรมนี้ค่ะ น่าจะประมาณเจ็ดเดือนผ่านมาแล้วค่ะถึงวันนี้ค่ะ พวกเราทั้งหมดเนี่ยที่ปัทมาเอ่ยนามเนี่ยค่ะได้ร่วมกันทุ่มเท อย่างใกล้ชิดเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอด การแข่งขันครั้งนี้จึงจะเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ ของกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง ของทั้งสองประเทศค่ะ ผ่านทางกีฬาและวัฒนธรรม และจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง ในประเทศไทยทั้งหมด และรวมไปถึงในภูมิภาคนี้ด้วย ให้ยิ่งก้าวให้ยิ่งก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นแล้วก็พัฒนาศักยภาพของน้องนักกีฬายิ่งขึ้นไปค่ะ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลเป็นอย่างยิ่งนะคะคำกล่าวมีความงดงามมากค่ะในโอกาสนี้นะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญ